คุณลุงวันนี้อยากถาม tuatob ฮะ tuatob เอ๊ะนี่เป็นเสียงเด็กหรือเปล่า <laughs> อยากรู้อันนี้อยากรู้ไม่ได้เป็นการแบบบุลลี่นะแต่ว่าอยากรู้ว่าเราจะไปเล่นละครเด็กเนี่ยต้องทำเสียงเด็กเสียงเล็กเสียงน้อยไหมคุณลุง
ไม่ต้องถ้าตัวละครนั้นไม่ใช่เด็ก
เออ
ใช่ป่ะล่ะ
ใช่
เออจะทำทำไมทำเพื่อแต่ถ้าทำก็ได้ถ้าทำแล้วสบายใจทำแล้วรู้สึกว่ามันน่ารักสนุกแล้วอยู่ที่คนดูครับลองดูลองไปเล่นดูถ้าเล่นแล้วเด็กสนุกเด็กไป
อืม
enjoy กับเราเนี่ยก็ทำ
อ
เพราะฉะนั้นืก็ให้สังเกตคนดูอย่าคิดว่าตัวเองชอบแล้วคนดูจะชอบด้วย
ม อืม
นั่นเองแต่ว่าหลักการเวลาลุงทำละครเด็กลุงไม่ได้คิดว่าทุกคนต้องเป็นเด็กไงคิดแต่เพียงว่าเราก็เป็นตัวละครตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นแล้วก็อย่างตัว narrator ที่เล่าเรื่องก็ไม่ต้องไปแบบว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยก็ไม่ต้องไม่จำเป็นก็เหมือนกับพ่อแม่เล่าเรื่องให้ลูกฟัง
ครับ
ปู่ย่าตายายเล่าเรื่องให้เด็กฟังก็แบบปู่ย่าตายายก็ไม่เห็นต้องทำตัวเด็กเลย
อ
อะไรทำนองนี้ครับอันนี้ความคิดของผมนะ
ืม อ่า
ก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าอยากทำก็ไม่แปลกก็ทำได้ครับถ้าเกิดคนดูชอบคิดว่าทำแล้วมันสื่อสารได้ก็ทำ
แสดงว่าก็อยู่ที่บริบทเลย
ใช่ครับขึ้นอยู่ใครถนัดอะไรก็ทำอ่ะแล้วทำแล้วประสบความสำเร็จไหมล่ะประเมินดูถ้าทำแล้วคนดูชอบ
อืม อ่า
เล่าเรื่องแล้วประสบความสำเร็จคนดู get ในสิ่งที่ต้องการก็ทำแต่ถ้าเกิดทำแล้วไม่ได้เรื่องก็เลิกเถอะ
อืม อุ้ย <laughs> ไม่ได้ตอบคำถามนะฮะเมื่อกี้บอกผมเองฮะทุกคน <laughs> เอาตั้วตอบขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่สุดเลย
น่ะเห็นไหมทำเห็นไหมทำทำไม
อู้
<laughs> ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วคิดยังไงแสดงความคิดเห็นมาบอกกันด้วยนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทุกช่องทาง channel ของอนัตตาด้วยนะจ๊ะ